สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรด
ครับ
อ่ะวันนี้เราก็มาเข้ากองกันเนาะเออวันนี้เป็นซีนอะไรยังไงบ้างคะ
ข้าวกองนี่มีหลายเมนูมากเลยครับ
นั่นมันข้าวนั่นมันข้าว
อ๋ออะไรนะฮะ
เมนูเลยค่ะ
ไข่พะโล้ฮะ
เอางี้ละกันแบบแนะนำตัวละครกันก่อนดีกว่า ใครแสดงเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับผมคิมอนนะครับผมรับบทเป็นปื้มครับ
คัดนะครับ รับบทเป็นคนโปรดครับ
ครับซีเกมนะครับรับบทเป็นเจดครับ
ครับผมโน้ตมหัศจรรย์ครับ รับบทเป็นเสือครับ
ครับผมไอซ์นะครับผมรับบทเป็นสมชายครับ
ครับผมจอชเบนนะครับ รับบทเป็นนิกครับ
โป้งนะครับ รับบทเป็นปีครับ ปั้นนะครับ รับบทเป็นตั้มครับ
อ่าวันนี้ก็คือเข้าเอ่อเข้าซีนที่มหาลัยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะแบบ spoil ซีนวันนี้นิดนึงสิคะ
ก็วันนี้นี่เป็นวันที่ค่อนข้างจะหนักของพวกเราเลยครับ แล้วก็เป็นวันที่เอ่อถ่ายเยอะมากประมาณยี่สิบ
ใช่
กว่านะครับ แล้วก็ยังไม่ได้พักกันเลยค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียว แล้วเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างหนักเนาะอืม
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็น
ใช้ได้เลย
ฉากเล่นกีฬากันค่อนข้างจะหมดร่างพังร่างมากแล้ววันนี้ก็โชคดีหน่อยอยู่ห้องแอร์ครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ซีนที่เป็นซีนสำคัญมาก ๆ ในเรื่องนี้ด้วยครับ
อันนี้เราถ่ายกันตั้งแต่กี่โมงคะดูแต่ละคนดูน่าสดชื่นมาก
นัด นัดกองหกโมงเช้าครับ
นั่นก็หกโมงเช้าครับ
ตื่นตีห้า
แถวนั้นแถวๆนั้นครับ
แต่ว่าเราเราได้ถ่ายกันไปกี่ซีนแล้วคะตั้งแต่เช้า
โอ้โหวันนี้
นี่น่าจะ ซีนที่สี่มั้งครับ
ห้าครับ
ซีนที่ห้าแถวๆนั้น
ผ่านไปครึ่งวัน ผ่านไปครึ่งวันเพิ่งผ่านไปห้าซีนครับ
ซีนวันนี้มันมีแบบความสำคัญอะไรยังไงเนี่ยนะคะมาแบบว่ารวมคนกันเยอะขนาดนี้
คือเรื่องนี้นะครับปลื้มคนโปรดเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเด็กเอ่อมหาวิทยาลัยคณะวิศวะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่มี location ที่เป็นมหาวิทยาลัยอ่ะเอ่อเส้นเรื่องหลักๆ จะอยู่ที่นี่หมดเลย
อ่า
อ่าฮะ
มันก็จะป่วนหน่อย
เป็นแบบแก๊งอะไรยังไงกันบ้างคะมากันแบบว่าเยอะขนาดนี้
ตัวละครจะมีอยู่ สอง กลุ่มครับ ก็คือกลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่มรุ่นพี่ปีสี่แล้วก็
มีใครบ้างคะรุ่นพี่
ก็จะมีผม
มีเจดครับ
อ่า
เสือครับ
แล้วก็ไอซ์ครับ
แล้วก็นิกส์ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีรุ่นเอ่อน้องปี สาม ครับผม
คนโปรดครับ
ปีครับ ตั้มครับ
อันนี้ก็คือเป็นแก๊งเดียวกัน
ใช่ มีอยู่สามคนครับปีสาม
แล้วแล้วยังไงคะวันนี้ มารวมคนเจอกันได้ยังไงเอ่ย
คือเรื่องราวของตัวทุกตัวละครเนี่ยจะเจอกันอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วนะครับ โดยมีสะพานเชื่อมก็คือตัวผมกับเอ่อตัวปื้มกับตัวคนโปรดอยู่แล้วครับ เพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มกันอยู่แล้ว แล้วก็พอจังหวะที่มันมาเจอกันก็จะเป็นประมาณอย่างที่พี่ได้เห็นกันไปเมื่อกี้นี้
ก็เรียกว่าอะไรด้วยด้วยความที่รุ่นพี่ปีสี่ก็เป็นรุ่นพี่ของคณะเราด้วย ก็คือในคณะเดียวกัน ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่ว่าจะเจอกันบ่อย เพราะว่าพวกพี่คิมพวกพวกแบบทุกคนก็จะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นพี่วากใช่ไหมของปีสี่คณะวิศวะ
พูดดีก็ถูกอีกครับ
มีซีนยากอะไรยังไงบ้างไหมคะวันนี้ เมื่อวานเล่นกีฬากันมาแล้ว
วันนี้เหรอซีนยากๆอ่ะมีมีใครทำกันบ้านมาแล้วแบบ
อ่าใครมีซีนเออตรงไหนบ้างเอ่ย
มีซีนยากอะไรกันไหม
เอาซีนนี้ดีกว่าซีนที่เมื่อกี้พี่ๆเขาเก็บไปอ่ะมันเหมือนมีเรื่องมีราวอะไรกันเกิดขึ้นเล่าซิเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ
เออ
เป็น
ต้องให้ต้องให้พี่ปื้มเล่าครับอันนี้
อ๋อนี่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 ใช่ไหม ก็จริงๆมันเป็นเรื่องราวของของของ เจดตัวละครเจดที่เขาแอบชอบคนโปรด ส่วนตัวปื้มเองอ่ะ ก็เหมือนเป็นจริงๆตัวละครปื้มมันเป็นตัวละครที่นิสัยแปลกๆอยู่เหมือนกันครับ
อืมแปลกมากครับ
เป็นคนขี้แกล้ง ปากไม่ตรงกับใจโมโหร้าย แต่เป็นพระเอก
เออ
งงเหมือนกันนะเออผมผมก็ผมก็ตกใจกับตัวละครเหมือนกันครับตอนแรกที่อ่านบทแต่ว่าก็ท้าทายดีทีนี้เนี่ยพอรู้ว่าเพื่อนสนิทตัวเองแท้ๆเนี่ยนะครับผมไปชอบคนโปรด เราก็อยากแกล้ง
อ่า
ให้เขามาป้อนข้าวให้ให้อะไรให้โมโหยั่วให้ไอ้นี่โมโหพอไอ้นี่โมโหมากๆเขาก็เลยขึ้น
เราอ่อยเขาหรือเปล่า เราอ่อยเขาหรือเปล่า เราแกล้งเพื่อนหรือเราตั้งใจอ่อยเขา
อ้อย อันนี้ก็ต้องไปดูข้างในครับว่าเนื้อความจริงๆมันเป็นอย่างไรเออ
อ่าอ่าน้องคัดว่าไงคะซีน
ครับ
เมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง
เออ คือด้วยความเป็นคนโปรดนะพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ เหมือนเหมือนเป็นคนกลางอ่ะเราก็อีกคนนึงเขาก็ก็คือสองคนนี้ก็เป็นพี่คณะเราทั้งคู่เลยแต่ว่าใจหนึ่งอ่ะเราไปทางคนนี้แต่อีกคนนึงก็แบบมาทางเราอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยไม่อยากไม่อยากเสียคนที่เราชอบไปแล้วก็ไม่อยากเสียรุ่นพี่ด้วยเราก็เลยแบบเฮ้ยยังไงดีนะ
อ่า เอาใจ
ทัทยังทัทยัง
พอก็ทะเลาะกัน ก็
เออเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนี้เหรอ
อะไรเหรออ๋อ
อืมอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
เหมือนแบบว่ารักรักรักที่เสียดายน้องหรือเปล่า
ก็ก็ยืนอยู่ตรงกลางเลยก็แบบเอ้ยทำตัวยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ทำตัวไม่ถูกจนแบบโอเคมีคนมาเล่าไปก็โล่งใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะซีเกมล่ะคะ ยังไงบ้าง
ก็ถ้าไม่ลากออกไปก็บวกแล้วครับ
เออพร้อมบวกไปอีก
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้หรอกของอย่างนี้
อ่าฮะ
เนี่ยห้าวแล้วเกินเราอ่ะอืม
เห็นเห็นข้างหลังมีแบบเครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ด้วยเงี้ยคือเป็นยังไงกันคะซีนนี้
อื
ถ่ายกันไปหรือยัง
มก็จะนั่นซีนข้างหลังนี้ก็จะเป็นเอ่อหนึ่งซีนสำคัญของเรื่องเหมือนกันครับเป็นเอ่อเรื่องราวที่แบบว่า สิ่งดีๆที่นานๆทีปลื้มจะทำให้คนโปรดครับ
อุ๊ยเรื่อง
อืม
spoil อะไรหรือเปล่าจะ
อะไรเหรอ
spoil อะไรด้วยเนี่ย
ไม่พูดได้แค่นี้จริงๆครับ คือตัวเรา
<laughs>
มันมีภาพแล้วพูดได้เลย
เอออ่ะพูดได้นิด
อ้าว
ไม่
หน่อย
เรียบร้อยแล้วหมดแล้ว
ไม่ถึงอันเนี้ยเหรอฮะ
เอาหมายถึงว่าอ๋อภาพพยาบาลป่ะปฐมพยาบาลป่ะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงอันนี้
ไม่
อ๋อโอเคอันนี้ยังไม่ต้องก็ได้
อ่าอันเนี้ยอันนี้ก็คือ ปกติเนี่ยตัวปื้มเองเขาจะดุด่าว่ากล่าวคนโปรดตลอดเวลาเลยแล้วก็ประชดประชันด่าน้องร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยครับเหตุการณ์ข้างหลังนี้ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้จะเป็นสิ่งแรกๆที่เขาทำให้คนโปรด
อันนี้ทำการบ้านมาหนักมากนะคะจำ character ได้แบบ ที่สุดเลย
ถ้าผมเล่าได้ทั้งเรื่องเลยครับเอาไหมฮะ
ไปเก่งซะแล้ว
แต่เดี๋ยวอดดูนะฮะเดี๋ยวอดดู
เออ
เดี๋ยวอดดูเรื่องนี้
อ่ะคนอื่นๆมีใครเสริมอะไรไหมคะวันนี้มีซีนอะไรที่แบบอยากให้ทุกคนรอลุ้นดูไหมเอ่ย
แต่จริงๆแล้วนะครับเอ่อเวลาที่พวกเรารวมตัวกันนะครับมันก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเรื่องของ มีทั้งมีแบบว่าในอยู่ในซีนเดียวครับก็จะแบบหลากหลายอารมณ์ครับก็จะมีทั้งดราม่าทั้งตลกอะไรปะปนกันไปอะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับ
อืม
อ่าใครใครเป็นแก๊งดราม่าคะใครดราม่าเก่ง มองหน้ากันเลิ่กลั่กสุด
ก็ถ้าดราดราม่าเสร็จก็ต้องคนโปรดแหละครับดราม่าเสร็จ
ใครนะ
ใช่ครับ
การดราม่าไม่อยากเสีย
ชีวิต
ใครไป
ชีวิตมีแต่ความเศร้าครับหมองหม่น
แล้วมาเจอพี่ปื้มเนี่ยโอ้โห หนักกว่าเดิมอีก
ตบจูบ
อารมณ์เปลี่ยนบ่อยมาก
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ยังไงเออ
แก๊งปีสามน้องแปด
แก๊งปีสามอะครับก็ก็คือผมจะเป็นคนคอยช่วยเชียร์คนโปรดให้ให้ได้พี่ปื้มเพราะว่าเขาน่าจะ
ให้ได้พี่ปื้ม ได้ได้ใจได้ใจได้ใจโอเคได้ใจ
เป็นคนคอยเชียร์ฮะเป็นพ่อสื่อ แล้วก็คอยให้กำลังใจเพื่อน แล้วก็คอยแบบก่อกวนเวลาที่เพื่อนแบบตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอยนวดคอยนวดให้
เหมือนเป็นตัวละครที่พอคนนี้เขาจะเงียบๆซึมๆพูดน้อยๆเนี่ยเขาก็เลยมีสองตัวละครนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้บรรยากาศของแก๊งปีสามเขาสนุกขึ้น
ใช่ครับ
อ่ะเสริมไหมคะเสริมกันนิดนึงอย่าให้
สักนิด
แบบพูดทุกคนเลยอะไรอย่างงี้เออ
อืม
เสริมอะไรดี
เสริมอะไรดี
พี่คิมเสริมอะไรดี เสริมอะไรดี
ตัวละครเราเป็นยังไงนิสัยเราเป็นยังไง
เออตัวละครเรา
ตัวนิสัยก็ตัวนิสัยของตัวละครก็จะต่างไปจากอ่าคนโปรดเยอะฮะ ก็จะต้องแบบเพราะเราต้องคอยเป็นคน เพราะว่าคนโปรดอ่ะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นซึมเศร้าอะฮะ เราก็ต้องคอยเป็น เราก็
เป็นซึมเศร้าซะแล้ว
คอยกวนเป็นตัวเลวเป็นอะไรพวกเนี้ยฮะคนโปรดคนโปรดจะเป็นเหมือนกับเด็กเรียนนิดนึง
อ่าเราจะมาเสริม energy
ใช่ครับ
แล้ว energy เราวันนี้ล่ะพอไหม
ให้กับ
ก็ดีฮะตื่นเช้า
ก็ดี
อ่าพี่เกมล่ะ
ครับ ถ้าถ้าพูดถึงในกอง
ซีนวันนี้
วันนี้
เออของเรายังไงสิ
วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ energy เยอะ เพราะว่าต้องฟาดกับปื้มเยอะเลยวันนี้หลายซีนเลย
เหมือนใช้ energy กันไปหมดแล้วจากการถ่าย
แต่แต่ยังมีอีกเยอะครับวันนี้ที่ต้องฟาดกัน
ถามถึงเพลงหน่อยสิมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยสามเพลง
ครับ
อ๋อใช่ครับ
ใครร้องบ้างจ๊ะ
ก็มีมีผมหนึ่งเพลงครับ
แล้วก็ผมหนึ่งเพลงแล้วก็เพลง
เพลงคู่หนึ่งเพลง
ใช่ครับผม
ของคิมมอนจะเป็นในรูปแบบไหนเป็นแบบสไตล์
เป็นเพลงช้าครับอืมเป็นเพลงช้าที่เอ่อพูดถึงเรื่องของท้องฟ้าดวงดาว แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบความรักหน่อยอืมครับ
สุดท้ายก็จะเป็นเพลงเพลงเร็วแต่ว่าไม่เร็วมากครับ ก็ต้องรอฟังส่วนที่อยากให้ฟังสุดคือเพลงคู่ เพราะว่าต้องต้องตั้งใจฟังนะ เพราะว่าเสียงของเราสองคนจะแบบมีความคล้ายกันมาก พี่คิมมาก๊อปเสียงผม ใช่ไหม
แต่พี่อัดก่อนนะ
ก็ผมอัดหลังไง
อืม
ฮะหลัง
เนื้อหามันเป็นยังไงบ้างนะเพลงนี้
เนื้อหาของเพลงคู่มันจะเป็นเรื่องราวของการตามหาความรักครับ การพบเจอความรักการเจอกัน แล้วก็การเจอกันมันคือจุดกำเนิดของความรักอะไรประมาณนั้นครับ อืมครับ ชื่อเพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะ
คน
คนแต่งคนแต่ง
คนแต่งคนแต่ง
ชื่อเพลงว่าคนแต่งอะไร
ไม่ใช่
ให้ชื่อเพลง
ชื่อเพลงก่อนชื่อเพลงก่อน
ชื่อเพลงชื่ออะไรนะ
เพลงคู่ไม่ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
เพลงคู่ชื่อเพลงไม่แน่ใจ
นี่ครับถามคนแต่ง
เนี่ย เขาไม่มี
ไม่ใช่ว่าไม่แน่ใจนะครับ
เขา เขาไม่มีความรู้อะ
ไม่แน่ไม่ใช่
เพลงเพลงคู่ชื่ออะไร
ไม่แน่ใจ
เนี่ย มาสัมภาษณ์สื่อแล้วก็แทนที่ว่าจะนี่
ชื่อเพลงไม่แน่ใจครับ
เห็นไหมไม่แน่ใจเห็นปะ
โอเคไหม
นี่พี่นี่นี่
คนแต่งจริงไหมเนี่ย
นี่คนแต่งยังไม่แน่ใจเลยนะ
คนแต่งยังไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เพลงที่สองชื่อเพลงให้ดาวเหนือนำทางนะครับ ส่วนอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรเร็วๆ
เพลงอะไรนะ
นี่คนแต่ง
อ๋อเพลง
ไม่แน่ใจ
ขอเป็นคนโปรดครับ
ไม่อันเนี้ยไม่แน่ใจจริง
ทั้งสามทั้งสามเพลงนี้นะครับจะมาก็คือผมแต่งมาจากตัวละครแต่ละตัวเลยครับ ก็คือเอาเรื่องมาแล้วก็อ่านตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็คิดว่าเออทำยังไงให้เพลงมันออกมาแล้วเหมาะสมกับเรื่องครับผมแล้วออกมาก็ลองฟังกันดูนะครับ
ก็คือเป็นเพลงของตัวแทนของปลื้มกับ
ตัวแทนของปลื้มกับโปรดใช่ครับผม
อืม
วันนี้เราเหลืออีกกี่ซีนนะคะ
โห
อีกเยอะเลยครับ
พี่ครับ ก็ถ้ามีวันนี้ประมาณ ยี่สิบ กว่าซีนตอนนี้เพิ่งผ่านไป ห้า ครับ เหลืออีกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก
เก็บพลังไว้ก่อนใช่ไหมยังไม่
น่าวันนี้น่าจะมีเที่ยงคืนขึ้นไปครับ
เขาบอกว่าไม่เกินสี่ทุ่มมหาลัย
บวกบวกอยู่แล้วใช่ไหม มหาลัยไม่ได้ก็ไปถ่ายนู่นถนน
อ่ะฝากเนี่ยค่ะฝาก
ได้ชมเมื่อไหร่ฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรดไว้ด้วยนะครับผมวันที่ สิบเจ็ด กุมภานี้เนี่ยได้ดูกันแน่นอนนะครับ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซีรีส์นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขเพราะงั้นดูกันได้ทั้งครอบครัวครับ
อ่า
ซีรีส์หวานๆแจ๋วๆแหววๆนะครับ และถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูย้อนหลังนะครับผมอยากดูออนไลน์เนี่ยดูได้ทาง วี ที วี ครับ
ครับผม
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ